สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ FC ทุกคนนะครับ พาทุกท่าน เดินไปดูสวนสาธารณะในหมู่บ้านนะครับ เพราะบ้านจัดสรรทุกวันนี้ที่อยู่ในเมืองเขาจะมีพื้นที่ ส่วนกลางนะครับเขาเรียกว่าที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะ ไว้จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วแต่พื้นที่ในมีบ้านใหญ่ พื้นที่เยอะก็ อาจจะมีพื้นที่เยอะนะครับ ระหว่างทางอาจจะเห็นดอกไม้นะครับ ครับดอกไม้สวยๆนะครับ สีม่วงๆนะครับผมว่ามันสวยนะครับผม นี่นะครับ สีม่วงๆให้ท่านดู นี่นะครับ แล้วไปต่อครับยังไม่ถึงสวนครับนี่ ส่วนหลังนี้ก็บ้านฝรั่งนะครับ อันนี้ไม่รู้ต้นไม้อะไรนะครับใบเขาสวยมากๆนะครับ เป็นบ้านฝรั่งสวิตเซอร์แลนด์ เขาชื่อว่ามิสเตอร์มาร์คิง เดินไปเรื่อยๆนะครับผม จะมีดอกไม้สวยๆ ถ่ายให้ดูบ้าง จากบ้านผมก็มา3ซอยนะครับ ของผมอยู่ซอย23วันนี้มี26หรือเท่าไหร่ซอยเลย ส่วนบ้านหลังนี้เขาก็ปลูกรู้สึกจะเป็นกระบองเพชรนะครับ กระบองเพชรแล้วก็อะไร เขาเรียกอะไร เนี่ยก็สวยเขาตกแต่งได้สวย แต่ละบ้านเขาตกแต่งได้สวย ส่วนต้นนี้ก็สวยของเขานะครับผม เดินมาถึงนะครับซอยสุดท้ายนะครับซอยที่26เขาจะมีพื้นที่ส่วนกลาง จะคัดไว้เป็นสวนนะครับมี2แห่งนะครับตรงกลางหมู่บ้านอีกหมู่หนึ่ง ที่อีกที่หนึ่ง แล้วมาตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับ ไว้ให้เด็กให้คนมาเล่นนะครับ ส่วนหมู่บ้านก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม นี่นะครับ ก็จะมีที่เด็กเล่นให้เด็กเล่น แล้วก็จะจัดสวนมา นี่แหละครับ ให้ดูว่า หมู่บ้านจัดสรร ในกรุงเทพนะครับ เขาจะมี ที่ส่วนกลางไว้แล้วแต่จะเล็กหรือจะใหญ่นะครับแล้วแต่คนนะครับผม นี่นะครับผม ให้ทุกท่านดู ก็ประมาณนี้แหละครับผมประมาณนี้นะครับ ทุกท่านอ่ะ เขาจะปลูกต้นไม้ไว้อย่างนี้เลยครับผม ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ นี่นะครับ ปลูกไม้ยืนต้นบ้าง ไม้ดอกไม้ บ้างครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แต่ละบ้านเขาก็ตกแต่งสวยนะครับผม แต่ละบ้านกัน บางบ้านก็ปลูกมะยมบางบ้านก็ปลูกไม้ดอกตามความเชื่อนะครับ ของคน โอเคนะครับ นี่แหละครับประมาณนี้นะครับ พื้นที่ส่วน กลางบริเวณรอบๆบ้านนะครับ เดี๋ยว เช้าๆยังไม่มีใครมานั่งนะครับผม โอเคนะครับ ทุกท่านขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ